ขอแสดงความยินดีนะครับกับทางทิพยประกันภัยด้วยนะครับบริษัทประกันวินาศภัยของคนไทย ที่คว้ารางวัลเกียรติยศ Thailand's Top Corporate Brand 2020 นะครับประกันภัยที่มีมูลค่าแบรนด์องค์กรสูงสุด 2 ปีซ้อนด้วยกัน โดยเป็นบริษัทประกันภัยที่มีมูลค่าแบรนด์องค์กรสูงสุดนะครับในหมวดธุรกิจประกันภัยและประกันชีวิตประจำปี 2563 นะครับจากศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในงาน ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand 2020 ซึ่งรางวัลทรงเกียรตินี้ครับเป็นผลจากการทำวิจัยเรื่องการวัดมูลค่าและการจัดอันดับแบรนด์องค์กรในอาเซียนและประเทศไทยประจำปี 2563 ของหลักสูตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการแบรนด์และการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยศาสตราจารย์ดร.กุณฑลีรื่นรมและอาจารย์ดร.เอกภัทรธนกุลนะครับผู้สร้างเครื่องมือชี้วัดมูลค่าแบรนด์องค์กร CBS Valuation Corporate Brand Success Valuation นะครับซึ่งก็คือทำให้คุณค่าของแบรนด์องค์กรเนี่ยสามารถที่จะระบุเป็นตัวเลขทางการเงิน สามารถสื่อสารและสร้างความเชื่อถือให้แก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจและสาธารณชน โดยมีวัตถุประสงค์นะครับที่จะพัฒนาการวัดมูลค่าแบรนด์องค์กรในประเทศไทยและภูมิภาคอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ทราบถึงมูลค่าที่เป็นตัวเงิน ส่งเสริมให้องค์กรธุรกิจนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างแบรนด์องค์กร และให้สังคมนั้นเกิดความเชื่อมั่นในองค์กรนั้นๆ ซึ่งจะทำให้บริษัทนั้นมีการเติบโตอย่างแข็งแรง ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและประเทศอย่างยั่งยืนนะครับ ไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยครับ
งานนี้เป็นงาน ASEAN and Thailand Top Corporate Brand 2020 นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้ว เป็นการมอบรางวัลให้แก่แบรนด์ที่มีมูลค่าสูงสุดในแต่ละอุตสาหกรรม และหมวดธุรกิจของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนนะครับทำโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานะครับ มันเริ่มจากงานวิจัยเล็ก ๆ ก็คือเป็นงานวิจัยที่เราพยายามคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดี ให้เราสามารถบอกว่าแบรนด์นี้ดีได้แบบเป็นตัวเงิน คือแบรนด์นี้มีมูลค่ากี่บาท แล้วเราก็ใช้กระบวนการคิดแบบนักวิจัยสุดท้ายออกมาเป็นสูตรนะครับ สูตรนี้เนี่ยก็ใช้มาหลายปีสุดท้ายแล้วก็ได้รับข่าวดีว่าสภาวิจัยแห่งชาติ มอบรางวัล ผลงานวิจัยดีเด่นของสภาวิจัยแห่งชาติ ประจำปี 2557 ในสาขาเศรษฐศาสตร์ให้ เพราะว่าเราสามารถทำให้สิ่งที่จับต้องไม่ได้วัดมูลค่าขึ้นมาได้ และบางองค์กรเนี่ยมูลค่าหลายแสนล้านบาทนะครับ ก็เลยออกมาเป็นว่าเราทำเรื่องดีๆให้เกิดขึ้น แต่ทำเสร็จแล้วจะอยู่เฉยๆก็ใช่ที่ก็เลยใช้วิธีการประกาศผลว่าใครได้รับรางวัลบ้างมูลค่าเท่าไหร่บ้าง ก็ทำให้เกิดการตระหนักรู้ว่าแบรนด์องค์กรมีความสำคัญครับ แล้วก็หลายองค์กรก็เริ่มสร้างแบรนด์องค์กรกันจริงจังในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาครับ เวลาเราทำแบรนด์เนี่ยปกติเราจะชอบทำแบรนด์ที่เป็นแบรนด์สินค้านะครับ แต่แบรนด์สินค้าเนี่ย ปัญหาคือทำปั๊บก็ได้เฉพาะสินค้านั้น แบรนด์องค์กรเนี่ยเวลาเราทำปั๊บต่อไปจะออกสินค้าอะไรก็สามารถเอาไปใช้ได้ตลอดเลย ยกตัวอย่างเช่นทิพยะถึงแม้ว่าทิพยประกันภัยจะออกสินค้าอะไรภายใต้ทิพยะจะทิปเลดี้นะครับหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับมอเตอร์นะครับหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับโควิด -19 ที่เป็นเรื่องของการประกันสุขภาพ พอได้ยินคำว่าทิพยะปั๊บก็รู้สึกว่าซื้อได้มั่นใจ เพราะว่าแบรนด์เขาแข็งแรง เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำแบรนด์องค์กรนะครับต้องทำแบรนด์องค์กรด้วยอย่าทำแต่แบรนด์ที่เป็นแบรนด์สินค้าเท่านั้นครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ ทิพยประกันภัยได้รับเกียรติ เป็นผู้รับมอบรางวัลนี้นะครับสำหรับกลุ่มธุรกิจประกันภัยนะครับ ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จที่ พนักงานทีมงานและบุคลากรของทิพยทุกๆคนทุกๆระดับชั้นนะครับ ได้มีความทุ่มเท แล้วก็ในการสร้างสรรค์พัฒนาส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ พึงพอใจแล้วก็เป็นที่มั่นใจของลูกค้าของเรานะครับทำให้เราได้รับการ มอบรางวัลจาก จุฬาลงกรณ์นะครับ แล้วก็ให้เรากลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับรางวัล Thailand Top Award สำหรับในเรื่องของ Brand Value ครับ
ค่ะคาดว่าปีหน้าก็ไม่พลาดใช่ไหมคะ
ครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อให้ปีหน้าเรายังคงสามารถที่จะได้รับรางวัลนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคค่ะเรียบร้อย